คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยกำลังถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อใช่ไหมล่ะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะก็ไม่ลืมนะคะสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคิดว่าใครนะคะจะได้รับบทเป็นนักร้องนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมความปังความปัวนะคะของค่ายเพลง ความปังความปัวนะคะคุณผู้ชมขาของภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะคะเรื่องเพลงก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมขาเพราะว่าบอสโจเนี่ยเขาทำหนักทำถึงอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะคะทุนมีเท่าไหร่ก็คือทุ่มสุดตัวเลยนะคะมีให้แบบยัดเอายัดเอาเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือแบบ ทุนของภาพยนตร์เนี่ยก็คือประมาณ สิบเจ็ด อัพอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ประมาณถึง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็สำแล้วก็สำหรับนะคะเรื่องนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คืออ่าเพลงนะคะคุณผู้ชมขาเพลงสำหรับประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นใครไปไม่ได้เลยที่จะร้องเพลงประกอบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะแต่ยังไม่ได้มี teaser หรือว่ามีอ่าตัวอย่างออกมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นเพลงแนวไหนประมาณไหนจะซึ้งหรือว่าจะแอบแบบขนลุกอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับบอสโจนะคะได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้คร่าวๆกันค่ะโดยที่บอสโจนะคะบอกว่าป๊าดเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อที่ม่วนสุดขนลุกและน้ำตาไหลขับร้องโดยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงคนเดียวเน้นๆเต็มๆสะออนเพลงนี้สิดังอีกแล้วสัตว์พี่น้องคะอันนี้เป็นโพสต์ของบอสโจนะคะคุณผู้ชมคะที่ได้ออกมาโพสต์นะคะเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะคุณผู้ชมคะที่บอกว่าเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนี่ค่ะจะเป็นใครที่ร้องไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากน้องอิงค่ะแล้วดูแววแล้วนะคะคุณผู้ชมขาดังเฉพาะภาพยนตร์ไม่พอแล้วค่ะสำหรับเพลงประกอบนะคะก็จะดังเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยเป็นเพลงที่เพราะที่สุดนะคะโดยบอสโจพูดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขนลุกซึ้งน้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะคุณผู้ชมแต่จินเองเนี่ยก็ยังไม่เคยฟังเหมือนกันหลายคนอาจจะยังไม่เคยฟังค่ะเพราะว่าบอสโจพูดออกมาแบบนี้หลายคนก็อยากฟังแน่นอนจริงไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะจินเองก็อยากฟังค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเนาะคุณผู้ชมก็ต้องรอกันไปก่อนนะคะแต่ช่วงนี้นะคะการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะก็ดำเนินการไปตามปกตินะคะคุณผู้ชมค่ะยังไม่มียังไม่แบบว่ามีข้อผิดพลาดอะไรถือว่ากำลังลงตัวเลยทีเดียวนะคะถ่ายทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมขาพอถึงเวลานะคะเราก็จะได้ดูภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบค่ะคุณผู้ชมอ่าเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะสำหรับนะคะของบอสโจนะคะที่สร้างขึ้นจัดขึ้นนะคะคุณผู้ชมขาจินเองเนี่ยก็เข้าใจเนาะสำหรับคนที่อยากสร้างอยากทำนะคะแรกๆอาจจะมีปัญหาหน่อยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าพอหลังๆนะคะด้วยความที่เราอยากทำจริงๆนะคะคุณผู้ชมขา เราศึกษานะคะหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะอันไหนไม่ดีก็คัดออกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หาใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะจนกระทั่งนะคะได้มาเจอผู้กำกับแล้วก็ทีมงานที่มันลงตัวนะคะแล้วก็ได้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองค่ะถ้าไม่ได้อ่าบอสโจนะคะเป็นคนคิดขึ้นมาว่าจะทำนะคะเราก็คงไม่ได้ดูหรอกค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อหลายคนก็ยังงงอยู่นะคะว่าเอ๊ะคายอ้อนี่มันคืออะไรเนาะมันแปลว่าอะไรนะคะเพราะว่าชอบดูหมอลำอยู่แล้วนะคะชอบหมอลำมาตั้งนานนะคะแต่สำหรับคายอ้อนี่ไม่รู้เลยนะคะเพราะหลายคนก็ไม่รู้หรอกค่ะถ้าไม่ใช่หมอลำจริงๆหรือแบบชอบแบบต้องค้นหาข้อมูลอะไรขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูในภาพยนตร์เรื่องนี้แหละค่ะรอติดตามกันได้เลยไม่ปลายปีนี้ก็ปีหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าสนุกแน่นอนค่ะอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะบอสโจนะคะยังพูดอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าทั้งร้องทั้งแสดงฉากนี้พ่อโจคงสิกลั้นบ่อยู่อ๋อ แฟนคลับนี่มาคอมเมนต์รัวๆนะคะรวมถึงศิลปินพิธีกรหลายๆท่านนะคะอินฟูหลายๆคนก็มาคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่ารอชมมากๆนะคะสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่เห็น teaser นะคะการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะตัวละครนะคะแต่ละตัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะนักแสดงมากความสามารถมากฝีมือนะคะไม่ใช่ว่าจะมีนักแสดงแล้วก็ศิลปินนะคะคุณผู้ชมค่ะคือคือ คือไม่ใช่ว่ามีเฉพาะศิลปินในค่ายเพลงอ่าของบอสโจนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่ามีเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะคือมีกระทั่งนักแสดงมืออาชีพนะคะคุณผู้ชมค่ะที่มาร่วมสมทบนะคะในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วบอสโจเนี่ยจะทำแบบน้อยๆไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้ชมทำออกมาทั้งทีนะคะต้องให้แฟนคลับได้จดจำสักหน่อยนะคะแล้วก็คุ้มค่าที่ได้เข้าไปดูนะคะคุณผู้ชมค่ะรับรองสนุกแน่ๆนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะแฟนคลับรอติดตามแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆจากบอสโจได้เลยค่ะส่วนเพลงประกอบนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ปล่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรารอลุ้นอีกแล้วนะคะบอสโจพูดแบบนี้เนี่ยแฟนคลับอยากฟังแน่ๆเลยนะคะจริงไหมเอ่ยอ้าวแฟนคลับอยากฟังแน่ๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ต้องรอก่อนอดใจรอสักนิดค่ะของดีก็ต้องรอกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อแล้วกันนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจน้องอิงช่วงนี้มีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างค่ะ ตอนนี้มีคร่าวๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะคะก็เริ่มถ่ายทำมานานพอสมควรแล้วเนาะแล้วตอนนี้นะคะทางคุณวุฒิเจริญทรัพย์เนี่ยค่ะบอกว่าเนี่ยคายอ้อพร้อมกันทั่วประเทศทุกโรงภาพยนตร์ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ว่าสันพี่น้องค่ะอ่าจะ ยี่สิบแปด จริงหรือไม่นะคะอันนี้คือน่าจะ คร่าวๆเนี่ยคุณผู้ชมขาบางทีมันอาจจะมีเคลื่อนการได้นะคะจริงก็ไม่กล้ารับประกันเหมือนกันแต่ว่าทางคุณวุฒิเนี่ยออกมาพูดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขาบอกว่ายี่สิบแปดสิงหาบอกว่ายี่สิบแปดสิงหาเนี่ยรับชมพร้อมกันทั่วประเทศนั่นเองค่ะคุณผู้ชมจะจริงแท้แน่นอนอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะเพราะว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยสุดยอดค่ะคุณผู้ชมขาจินเองเนี่ยก็จะไปดูเหมือนกันเดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะว่าไปดูมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะน่าสนุกขนาดไหนนะคะแล้วก็พร้อมไหมที่จะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเตรียมตัวยังไงนะคะคุณผู้ชมขาไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยค่ะเตรียมกายและใจให้พร้อมแล้วก็ไปให้กำลังใจบอสโจน้องอิงกันนะคะคุณผู้ชมขาเผลอๆอาจจะเจอบอสโจน้องอิงนะคะอยู่ที่โรงภาพยนตร์สาขาใดสาขาหนึ่งก็ได้นะคะคุณผู้ชมขารอติดตามกันแล้วกันค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะบอสโจก็ได้แวะเวียนเนาะไปให้กำลังใจนะคะเติมพลังใจให้กับวงสองนะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองค่ะเพราะส่วนมากบอสโจเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ไปเนาะเพราะว่าเดินสายกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ต้องมีบอสโจอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่นี่นะคะมีโอกาสได้ไปครั้งหนึ่งก็แวะเวียนไปให้กำลังใจลูกๆศิลปินหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้ก็แวะเวียนไปด้วยนะคะแล้วก็แฟนคลับศิลปินหลายๆคนถือว่าได้กำลังใจกันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต่างดีใจเนาะที่บอสโจเนี่ยแวะเวียนเข้าไปหานะคะถึงจะไม่ค่อยได้ไปดูแลบ่อยเข้าไปหาบ่อยนะคะแต่บอสโจก็แวะเวียนเข้าไปให้กำลังใจอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะด้วยการที่แบบว่าคิวงานเยอะงานอื่นก็เยอะอย่างเงี้ยค่ะมันดูแลไม่ทั่วถึงบางทีไม่ได้ไปหาบ่อยแต่เราก็เชื่อค่ะว่าฝีมือศิลปินนี่ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะทางจีนเองเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนเลยนะคะรวมถึงบอสโจด้วยเลยกันค่ะ อ่าสำหรับคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะในวันที่สี่กุมภาพันธ์เนาะอยู่ที่ว่าการอำเภอยางตลาดค่ะอำเภอยางต อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมอ่าวันนี้นะคะไปมอบความสนุกอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะอำเภอยางตลาดเนาะแฟนคลับอยู่ใกล้ๆนะคะแวะเวียนไปได้เนาะชาวยางตลาดนะคะที่ชอบความสนุกม่วนซื่นนะคะพี่น้องคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสามารถมอบความสนุกให้คุณได้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมไปให้กำลังใจรับชมกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับพี่น้องชาวอำเภอยางตลาดค่ะคุณผู้ชมคะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ